สวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งก็มาตำมาม่านะคะ จานเด็ดที่ได้เอาลงไปแล้วนะคะ ที่โรยกระถินนะคะ โรยกระถินน่ากินมากๆเลย เราต้มมาม่านะคะ กับลูกชิ้นให้สุกนะคะ กะพอดีเท่าที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเทน้ำออกนะคะ ให้มาม่ากับลูกชิ้นมันเย็นนะคะ แล้วเราก็มาตำพริกนะคะ ใส่พริกแห้งกระเทียมสองขีดนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะค่ะ ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ <laughs> เสร็จแล้วเราตำพริกเสร็จเราก็ตำถั่วนะคะ ตำถั่วให้แหลกก่อนนะคะ ค่อยมาใส่มาม่าทีหลัง ปลาร้าก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ จำชื่อไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> ฝาแดงนะคะ อย่างที่เห็นอยู่ในคลิปเลยนะคะ ปลาร้าสูตรนี้อร่อยนะคะ กินประจำค่ะ ตำถั่วเสร็จแล้วเราก็มาใส่มะกอกนะคะ ชอบกินมะกอกนะคะ มะกอกหนึ่งลูก แล้วก็มะเขือหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศสองลูกนะคะ กุ้งไม่ชอบเปรี้ยวนะคะ ชอบใส่แค่นี้ เพราะว่าเราต้องใส่เครื่องปรุงมาม่านะคะ เครื่องมาม่าต้มยำนั่นเองนะคะ มันมีรสเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใส่ปลาร้า ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัวนิดนึง ใส่เครื่องมาม่าลงไปนะคะ เพื่อความอร่อย เราก็ตำตำตำให้เข้ากันนะคะ ตำง่ายมากเลยค่ะ ทำกินง่ายๆนะคะ เสร็จแล้ว <laughs> กุ้งใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ ตอนแรกลืมนะคะ มาใส่ทีหลัง เสร็จแล้วก็ใส่มาม่าลงไปเลยนะคะ เราใช้มือ เพราะว่าเรากินคนเดียวนะคะ เราไม่แบ่งใคร <laughs> กินคนเดียวทำกินเองนะคะ กินคนเดียวไม่แบ่งใคร ใช้มือใช้อะไรก็ได้นะคะ <laughs> เสร็จแล้วตำมาม่าของเราก็เสร็จเรียบร้อย อร่อยมากเลยค่ะ บอกเลยเพื่อนๆ อร่อยมาก ภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะ บอกเลยว่าน้ำลายแตก น้ำลายแตกมาก มันสุดยอดมากค่ะ สูตรนี้บอกเลยทำกินง่ายอร่อยมาก